สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่เบียบก็จะพามาดูริบบิ้นชาลี โทนชมพูกันนะคะ ว่ามี อะไรบ้างนะคะ วันนี้ยังขาดไปอีกหนึ่งตัวก็คือพิงค์แคนดี้นะคะ อันนี้มีอยู่สี่ตัวสำหรับสายชมพูนะคะ เราก็จะมาแนะนำกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเบียงก้าค่ะ เบียงก้านี้ก็จะเป็น พันธุ์มาใหม่นะคะ ของปีที่แล้วนะคะ อันนี้ลักษณะใบของเบียงก้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นชมพูเขียวแล้วก็ขาวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ริบบิ้นชาลีกลายพันธุ์นะคะ ก็เป็น ริบบิ้นชาลีเบียงก้าเป็นชื่อพันธุ์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเบียงก้านะคะ เวลาเราจะทำการปลูกแล้วก็แยกอันที่เขียวๆเราก็ไม่ต้องเอาเราก็แยกปลูกต่างหากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แยก สีเขียวนี่บางครั้งเขาก็จะ ออกมาเป็นชมพูบางครั้งเขาจะไม่ออกนะคะ เราก็จะเลือกเอาลายๆอย่างนี้ไปปลูกนะคะ เพื่อ เป็น ขยายพันธุ์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพิงค์แพนเตอร์นะคะ ดูลักษณะใบของพิงค์แพนเตอร์นะคะพิงค์แพนเตอร์ใบก็จะเป็น พื้นใบเขาก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ขอบก็เป็นชมพูนะคะ แต่หลังใบนี่ก็จะเป็นชมพูเลยนะคะ แต่ก็อยู่ที่แสงนะคะ ถ้าแสงยิ่งเยอะก็จะยิ่งสวย จะยิ่งเป็นสีชมพูค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็น หนานะคะ ใบยาวหนาใบก็จะใหญ่นะคะ ใบใหญ่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับสีชมพูด่างนี่นะคะ อันนี้ชมพูด่างนะคะ ชมพูด่างใบจะเล็ก บางใบจะบางเบานะคะ แต่ พิงค์แพนเตอร์นี่เขาจะใบใหญ่หนา แล้วก็ใบยาวนะคะ นี่นะคะพิงค์แพนเตอร์อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูธรรมดานะคะ ชมพูธรรมดาไม่ใช่ชมพูด่าง ไม่ใช่พิงค์แพนเตอร์แล้วก็ไม่ใช่ เบงก้านะคะ อันนี้คือลักษณะของ ชมพูโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เบียบก็จะเอาพิงค์แคนดี้มาให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของโทนชมพูเนาะ เดี๋ยวพี่เบียบก็จะเอาโทนทองนะคะ ก็จะมีลายทองหรือว่าทองด่างนะคะ ก็จะมีริบบิ้นชาลีสีทอง แล้วก็จะมีสีทองด่าง แล้วก็จะมีเขียว เขียวใบเล็ก แล้วก็เขียวใบใหญ่ แล้วก็จะมีเขียวใบหนา แล้วก็เขียวใบบาง มี หลายสายพันธุ์นะคะสำหรับริบบิ้นชาลีนี่นะคะ คลิปนี้ก็ให้ดูสีชมพูกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเอาสีทองมาให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมก็สวัสดีค่ะ